นี่เลย พี ดีสุดหล่อน้องชายสวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะสำหรับวัยรุ่นหนุ่มดาราท่านหนึ่งนะ น้องโจ้ของเรานะฮะมาเป็น พี ดีของจังหวัดอะไรครับปีนี้
จังหวัดสระแก้วครับผม
อ๋อเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมาดูบรรยากาศวันนี้นะ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เจอสาวๆสวยทุกคนครับอ่าแล้วก็เจอ
อ่า อ่า
พี ดีทุกคนที่แบบเก่งๆ โอ้โห สุดยอดมากครับผม
อ๋อตื่นเต้นไหมฮะเอาเรียนเชิญสาวๆในแต่ละอยู่ทุกทั่วประเทศไทยมาสมัครอ่ามิสแกรนด์ของสระแก้วได้เลย
ครับผมขอเรียนเชิญนะครับสาวๆสวยๆนะครับ ทุกท่านนะครับ จากทั่วประเทศไทยนะครับ มาสมัครได้นะครับที่มิสแกรนด์สระแก้วครับ สองพันยี่สิบสาม ครับ แล้วเรามาเจอผู้จัดการกองประกวดอย่างผมครับ เรามาลุยกัน
อ่า อ่าผลงานช่วงนี้ก่อนผลงาน
ผลงานช่วงนี้นะครับ ก็มีซีรีส์ The Boy in the Dark Moon แกะรอยอาถรรพ์ครับ แล้วก็ The Prince ซีรีส์ภารกิจรักและชาย แล้วก็ซิงเกิลเพลงครับของผมหล่อเลือกได้คิดถึงครับผม แล้วก็ เพลงของเธอครับ
ได้เลยเอาฝากให้ฝากไอจีให้คุณผู้ชมทางบ้านติดตามได้เลยฮะ
ครับ ไอ จี ของผมนะครับ โจธนา underscore J ครับผม อย่าลืมนะครับ นับจากนี้พื้นที่มีแต่แกนครับผม
ได้เลยขอบคุณโจ้ค่ะ